ทางหนองประดุกรอคอยการโดยสารชานชาลาที่สองครับ ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งออกจากชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
อันนี้คือขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะครับขบวนรถชานเมืองที่สามศูนย์หนึ่งนะครับ ได้หัวจากอัลสตอมหมายเลขสี่สามศูนย์ห้าทำขบวน ยกธงเขียวแล้วนะครับ บ๊ายบายแล้วครับ เอาละครับขนาดนี้ขบวนรถชานเมืองที่สามศูนย์หนึ่งนะครับก็กำลังก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางไปยังลพบุรี ผู้คนนี่แน่นมากครับ <laughs> ยังมียืนด้วยครับ ออกไปแล้วนะครับขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะครับบ๊ายบายนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ